พูดพากย์เร็วรัว sure และมีเสน่ห์ พูดพากย์แบบเร็วๆรัวๆจะมีเสน่ห์ได้ยังไง ตอบง่ายมากเลยค่ะ บนสื่อต่างๆ ในวิทยุ ในทีวี หรือบน YouTube นักอ่านบรรยายพูดพากย์มืออาชีพ ย้ำว่ามืออาชีพไม่มีใครพูดช้าอืดอาดเนิบนาบแม้แต่คนเดียว แต่เป็นการพูดพากย์แบบเร็วที่มีเสน่ห์และน่าฟัง เป็นความเร็วที่เหมาะสม ความเหมาะสมสังเกตได้2อย่างค่ะ น่าฟังและน่าสนใจ ตรงข้ามกับไม่น่าฟัง ไม่น่าสนใจ แต่น่ารำคาญ เราจะหัดพูดให้เร็วขึ้นได้แบบรัวๆ มีเสน่ห์และน่าฟังนะคะ ตั้งเป้าหมายไว้3ข้อ เป้าหมายข้อแรกคือต้องพูดให้เร็วขึ้นให้ได้ เป้าหมายข้อที่2ต้องพูดอย่างมีเสียงสูงๆต่ำๆด้วย เป้าหมายข้อ3ต้องพูดอย่างมีท่วงทำนอง เป้าหมายแรกพูดให้เร็วขึ้น พูดให้เร็วอย่างมีคุณภาพและมีเสน่ห์นะคะ ข้อ1ต้องพูดให้ชัด พูดให้รู้เรื่อง 2ต้องพูดรวบคำได้ไม่ว่าประโยคนั้นจะสั้นหรือยาว 3 ต้องพูดให้จบคำค่ะ ถ้าพูดไม่จบคำจะมีผลกับข้อ 2 และ 1 คือเราพูดรวบคำไม่ได้แล้วเราก็จะพูดคำไม่ชัดด้วย พูดคำอย่าปล่อยทิ้ง แต่ต้องพูดให้จบคำ ต้องมีเสียงปิดท้ายคำเสมอนะคะ เช่นคำว่ากิน เสียงปิดท้ายคำคือเสียงนอหนูใช่ไหมเสียงเนเนไป เสียงท้ายคำคือเสียงยอเยอะไปไป สนุก เสียงปิดท้ายคำคือเสียงกอไก่ค่ะ เกเกสนุก เกมนี้สนุกมาก ถ้าเราพูดรวบคำแบบเร็วๆนะคะ ให้เน้นฟังคำว่าสนุกนะคะ เกมนี้สนุกมาก เหมือนต่างชาติเลยไม่ใช่คนไทยพูด เขาไม่มีเสียงปิดท้ายคำ ก็เลยทำให้เขาพูดไม่ชัดเหมือนกับเราที่เป็นคนไทยนะคะ เป้าหมายที่2 ต้องพูดแบบมีเสียงสูงๆต่ำๆ intonation ถ้าจะพูดเร็วแบบมีเสน่ห์ เสียงสูงต่ำต้องเกิดขึ้นในแต่ละคำนะคะ เช่น แกจะบ้าเหรอ เราจะเน้นเสียงสูงต่ำคำไหนดี แค่ยกตัวอย่างนะ แกจะบ้าเหรอ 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 เห็นไหมคะ แค่พูดไป 3-4 แบบแล้วนะ แค่เน้นทั้งคำว่าบ้า เน้นคำว่าแก เน้นคำว่าเหรอนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ลองฝึกดูประโยคอะไรก็ได้ ขีดเส้นใต้ว่าครั้งแรกเราจะเน้นเสียงสูงที่คำไหน อาจจะเป็นคำต้นประโยคกลางประโยคท้ายประโยคได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เป้าหมายที่3 พูดอย่างมีท่วงทำนอง การพูดแบบมีเสียงสูงสูงต่ำๆกับการพูดแบบมีท่วงทำนองไม่เหมือนกันนะคะท่วงทำนองในการพูดท่านนึกไม่ออกให้นึกถึงตอนที่เราร้องเพลง ฝึกคล้ายๆ การฝึกใช้เสียงสูงต่ำเมื่อสักครู่นี้นะคะ ในหน่วยย่อยๆของคำใช่ไหมการฝึกอย่างมีท่วงทำนอง เราจะใส่ท่วงทำนองสูงๆที่ต้นประโยค หรือกลางประโยคก็ได้ หรือท้ายประโยคก็ได้ เน้นเสียงสูง 2-3 คำ มันก็จะออกเป็นท่วงทำนองทำให้การพูดของเรามีเสน่ห์มากขึ้นค่ะ ท้ายคลิปนี้เรามาฝึกด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกคนฝึกโดยออกแบบการใช้เสียงสูงต่ำได้อย่างอิสระนะคะ จะใส่ท่วงทำนองยังไงก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะ นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ พร้อมไหมคะ อย่าลืมหลักการนะคะ พูดให้เร็ว พูดให้รู้เรื่องและใช้เสียงสูงต่ำด้วย เอาแค่เสียงสูงต่ำก่อน ยังไม่ต้องใส่ท่วงทำนอง ศิลปะถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ เช่นงานเขียนบทกวี การแสดงดนตรี ภาพเขียน ภาพวาด ประติมากรรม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  แบบนี้เน้นเสียงสูงต่ำนะคะ ต่อไปเน้นท่วงทำนอง ศิลปะสร้างขึ้นโดยมนุษย์ เช่นงานเขียนบทกวี การเต้นรำ การแสดง ดนตรี ภาพเขียน ภาพวาด ประติมากรรม ศิลปะสร้างขึ้นโดยมนุษย์ เช่นงานเขียนบทกวี ดนตรี ภาพเขียน ภาพวาด ประติมากรรม ลองฟังซ้ำและฝึกการใช้เสียงสูงต่ำและใส่ท่วงทำนองในประโยค ให้มีรูปแบบที่หลากหลายนะคะ รับรองค่ะฝึกบ่อยๆ สนุกแน่แล้วก็ได้ทักษะด้วย